ใครบอกว่ากู้บ้าน สามสิบ ปีแล้วต้องผ่อน สามสิบ ปีครับ วันนี้ผมจะมาแฉสูตรคอมโบ ที่จะช่วยให้คุณปิดหนี้เร็วขึ้นครึ่งหนึ่ง และประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นล้านล้านเลยครับ หัวใจสำคัญก็คือคำว่าโปะครับ ทุกบาทที่เราโปะเพิ่มมันจะวิ่งไปตัดเงินต้นโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเงินต้นลดดอกเบี้ยยิ่งลด อันนี้เบสิกนะครับ แต่ยังไม่พอสูตรที่จะทำให้เร็วที่สุดก็คือต้องทำสองอย่างต่อไปนี้พร้อมกันครับ หนึ่ง โปะเพิ่มสม่ำเสมอ เช่นค่างวด หมื่นห้าพัน จ่ายไปเลย หมื่นแปดพัน ทุกเดือน สอง บริหารดอกเบี้ยทุกๆ สาม ปีห้ามขี้เกียจนะครับ ต้องไปทำ รีเทนชั่น ขอลดดอกเบี้ยแบงก์เดิมหรือ รีไฟแนนซ์ ย้ายแบงก์ใหม่เพื่อให้ดอกเบี้ยถูกลงเสมอครับ แต่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับ พอคุณ รีไฟแนนซ์ แล้วดอกเบี้ยลดลงใช่ไหมครับ ค่างวดใหม่ก็อาจจะลดลงตาม แต่อย่าจ่ายลดตาม ให้เราจ่ายค่างวดเท่าเดิมต่อไป เพราะส่วนต่างทั้งหมดจะวิ่งไปตัดเงินต้นแบบทวีคูณ ทำสูตรคอมโบนี้รับรองว่าหนี้บ้าน สามสิบ ปีจะเหลือแค่ สิบถึงสิบห้า ปีแน่นอนครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย แล้วอย่าลืมแชร์ไปแนะนำคนที่คุณรักด่วนครับ